คุยไงว่าเราอ่ะรู้จักกันได้ยังไง
รู้จักกันได้ไงอ๋อวันก่อนผมไปสำเพ็งที่
เจ๋งไปเลยวะ
แถวประตูน้ำแถวประตูน้ำใช่ไหมแล้วผมก็เจอทีนแบบกำลังอ้อๆอยู่เลยแบบกำลังเรียกสาวแบบ
เออ อ๋ออ๋อ <laughs>
เขาก็ถามว่าเบอร์ตองเบอร์ตองพี่เอาคนไหนคนนี้แบบเนียนเนียนขาวขาวทีนก็แบบกำลังเลกำลังลังเลเว้ยแล้วก็หันมาเจอผมแล้วก็บอกว่างั้นเอาคนนี้แล้วกันผมก็เลยแบบเออแต่ว่า
เออ
ผมยังไม่พร้อมนะแต่ทีนก็แบบไม่ยังไงก็ต้องคนนี้ผมก็เลยแบบ ก็เลยรู้จักทีนตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่า
อ๋อ
ต้องยอมทีนไป
ช่วงนั้นคุณขายอ่ะเนี่ย
อ้าวคุณก็ซื้อผมอยู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs>
อยู่ดีก็
ผมทักคุณไปเออขอ
ทีนทักมาว่า ขอวาดรูปเอ้ยไม่ใช่
เอาขอไปภาค
ขอเอาการ์ตูนไปพากย์ได้ไหมผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเออพากย์ไปเถอะเดี๋ยวคนดูก็ไม่กี่ร้อยหรอก
เออ
<laughs> เออขำในใจ
<laughs> คนแม่งดูเป็นแสน
<laughs> คนแม่งดูเยอะชิบหาย
<laughs> พอพูดถึงมุกนี้อร่อยดีว่ะสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับ หลังจากปี 2019 เพจนมสดแกลเลอรี่มีนักวาดมาสมัครอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วเขาคนนั้นก็ทำผลงานมาโดยตลอดโดยที่ผมแทบไม่ได้ทำหาอะไรเลยนะฮะในปีนั้น
ครับ
เยี่ยมไปเลยวะ
จริงเหรอครับเนี่ยแล้วคุณไม่รู้สึกละอายใจบ้างเหรอครับเนี่ยที่ปล่อยให้คนอื่นมาทำเพจของคุณน่ะ
ไม่ให้แม่งวาดแล้วเกาะแดกเอาง่ายดี
อุ้ย นี่คุณคิดอย่างนี้ตลอดเลยเหรอครับเนี่ยคุณนี่มันหน้าไม่อายเลยนะครับคุณฟาร์ม
<laughs>
แล้วเขาหลอนไหมครับ
หลอนนะหลอน
จริงเหรอครับ
นิดนึงอ่ะ
เจ๋งว่ะคุณ
ผมว่าตรงนี้ออกไม่ได้
ผมชอบมากเลย
ผมว่าตรงนี้ออกไม่ได้นะ
<chuckles>
<laughs> เขาคนนั้นนะครับก็คือเต้ slepzy หรือเต้หล่อนนะครับ
ครับ
ทำผลงานออกมาได้ดีมากๆเลยแล้วก็ในปีเดียวกันคุณนมสดก็ได้ทำ
ดีครับ
YouTube
ครับผม
เพราะว่าหลังจากการเริ่มมีคนวาดในเพจมากขึ้นเนี่ยเขาก็เริ่มปลีกตัวมาทำอย่างอื่นได้ละก็เลยลองมาทำ YouTube ดู
จริงครับ จริงครับจริง
แล้ววันนี้ผมจะมาตอบข้อสงสัยด้วยว่าผมกับนมสดนั้นเกี่ยวข้องกันยังไง
เกี่ยวข้องยังไง
ผ
ผมยังไม่รู้เลย
มเป็นคนที่ช่วยเขาเปิดช่องในช่วงแรก
ว้าวจริงเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
เจ๋ง
คุณมันเหมือนประชดอ่ะ
ไงต่อ <laughs>
<laughs> โอ้โห ผมเป็น
เอาเลย
แล้วก็เป็นคนที่ช่วยเปิดรายได้อะไรพวกนี้แล้วก็งานจิปาถะนิดหน่อยนะครับแต่ว่า
โอ้โห
ไม่ <laughs> อะไร
<laughs> โอ้ยเฉยไอ้พูดไม่ได้เหรอ
แต่ว่าเรื่องคอนเทนต์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนทำเองหมดเลยนะเป็นคนทำเองทุกอย่างเลยแล้วพอจะช่วยเนี่ยเขาไม่ให้ช่วยเว้ย และการที่ช่องมันโตได้ขนาดนี้เกิดจากแค่คนคนเดียวเท่านั้นก็คือ พี่ฟาร์มนมสดแกลเลอรี่
คนดีคนเดิมหน้าตาหล่อโสดรวยเอ้ยไม่รวยฮะ
ไม่รู้
<chuckles> ไม่รวยเท่าไร ช่วงนี้อาจจะกินแกลบหน่อย
และจริงๆอ่ะผมก็เป็นคนที่ เรียกไงเปิดตัวมาจากการ์ตูนของคุณนมสดเลยนะ มัน
อะฮะ
เป็นการ์ตูนที่มีชื่อว่ามุกนี้อร่อยดีวะเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่หลายคนไม่รู้หรอก
ใช่หลายคนจะไม่รู้เว้ยเขาเป็นเจ้าของเพจนมสดแกลเลอรี่ซึ่งอัพแก๊กอะไรพวกนี้เยอะมาก และเมื่อก่อนมันจะมีเว็บเว็บนึงที่ชื่อว่า <coughs> พี่เต๋าครับพูดได้ไหมครับทีนพูดไปเลยได้ครับพี่เยี่ยมเยี่ยมเป็นเว็บอุกบีนะครับซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นวีคอมิกไปแล้ว
เขาเปลี่ยนเป็นชื่อนั้นแล้วเหรอ ผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ใช่เขาเปลี่ยนเป็นชื่อนั้นแล้ว
ไม่ได้โพสต์ในนั้นนานแล้ว
ใช่หลายปีแล้ว
อือฮึ
โดยการ์ตูนเรื่องแรกอ่ะที่ผมดูของคุณอ่ะไม่ใช่ไอ้มุกนี้อร่อยดีวะนะ
อือฮึ
เป็นการ์ตูนที่คุณไปส่งประกวดอ่ะจำได้ปะ
จำไม่ได้อะ เรื่องไหนล่ะ
ไอ้ที่ส่งประกวดตอนนู้นเลยอ่ะหลายปีแล้วอ่ะ
ส่งไป 2 เรื่องอะ
ใช่
เรื่อง
ทั้งสองเรื่องอ่ะที่มันเป็นผู้กล้า
เรื่องไหน ทั้ง 2 เรื่องเลยเหรอ?
เห็ด
เจ๋ง
ผู้กล้าเห็ดกับอะไรอีกอย่างนะ
อะไรอะ
ผู้กล้าเห็ดปะวะ อีกอย่างหนึ่งอะไรอ่ะลืมไปละ
ไอ้ อะไรอะ ผมก็จำไม่ได้อะ โอ้โฮ แม่งความจำเลอะเลือน อยากลืมเธอให้หมดใจ
นานอ่ะ ยิง
โดยที่ใช้เวลาไม่นาน
ผมมากะเอาเรื่องนั้นมาพากแต่ทีมบอกอันนี้ดีกว่ามึงพี่ มุกนี้อร่อยดีว่ะ น่าจะฮานะแล้วก็ลองมาพากดูตอนแรกอ่ะเป็นโนเนมเลยเว้ยไม่มีใครรู้จักช่องผมเลยแล้วพอลองทำปุ๊บมีคนมาตามเว้ยแรกๆมีคนแบบแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงนั่นอะไรอย่างงี้ให้ด้วยแล้วพอทำไปเรื่อยๆอ่ะพอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณปีนึงอ่ะแค่ปีเดียวผมมีคนตามประมาณแสนแล้วอ่ะแล้วก็นับเป็นช่องที่ว่าโตไวโคตรๆนะฮะโตไวจนทั้งนมสดอิจฉา
อืม ใช่ ใช่ อิจฉามาก
อิจฉามากแบบโอ้โหกูว่าแทบเป็นแทบตายมันเอาไปพากได้เงินเยอะมาก
<chuckles> แม่งเอ๊ย ตอนนั้นคือผมทำฟรีนะครับทุกคน เผื่อไม่รู้
ใช่เขาทำฟรี
ทำด้วยใจทั้งนั้นเลย
ก็จะมีสปอนแบบติดต่อมานิดหน่อยแต่มันก็ได้แบบหยุมหยิม
ไม่ ไม่มี ไม
แต่ช่วงนั้นคุณไม่ได้รับอ่ะ
มี ไม่มี หมายถึงถ้าจะมีก็มีแต่พวกเว็บพนันอะ ที่ผมแบบไม่รับอยู่แล้วแน่นอน
ก็คือตลอด3ปีที่ผ่านมานมสดแกลเลอรี่ทำด้วยใจนะฮะมุกนี้อร่อยดีกว่าของเราโดยที่ผมนำไปหากินนะฮะเยี่ยมไปเลยวะ
จริง ทีนเลวมาก
<laughs>
ทีนต้องโดน drama ทีน
ต้องโดนดราม่า
โดนเสีย
แล้วก็มาตกลงว่าจะอะไรกันเนี่ยแหละจะทำธุรกิจกันแต่ว่าก็ล่มดีลไปก่อนนะฮะ
จริง
จนคุณ
ทีน เขาตกลงกันไม่รู้เรื่อง ทีนแบบไม่รู้จะจ่ายผมยังไง
ใช่
ทีนก็เลยต้องเอาร่างกายมาแลกนะครับ ต้องก็เข้าใจกัน
<laughs>
ณ จุดนี้นะครับ
ต้องเอาร่างกายมาแลก
ใช่
ผมอ่ะก็เลยแบบเชี่ยคนคนนี้แม่งแบบผู้มีพระคุณเราเลยอ่ะผู้มีพระคุณเราคนนึงเลยนะเว้ยผมก็เลยแบบถ้าเกิดเขามาขอให้ผมช่วยอะไรผมแม่งพร้อมช่วยเขาเต็มที่อ่ะทักมาปุ๊บขอให้ช่วยผมทำให้เลยอ่ะแบบผมทำงานอะไรอยู่ผมวางแล้วไปช่วยเขาก่อนเลย อันนี้ผมไม่เคยบอกคุณนะ
จริงเปล่าเนี่ย ของจริงเหรอ
จริง
รู้สึกดีจัง
รู้สึกดีจริงนะเนี่ย
รู้สึกดีจัง
ผม ไม่เหมือนตอนแหลเลยวะ จริงไม่อยากพูดแต่มันดูแบบเอาหน้า ก็นั่นแหละแต่รู้สึกจริงว่าแบบเออวะ
อ่าฮะ
เราก็มาจากเขาไงเราก็เลยอยากทำให้เขาส่วนคุณนมอ่ะเขาจะชอบบอกว่าตัวเองอ่ะที่ตอนที่ YouTube ดังขนาดนี้ได้อ่ะเพราะว่ามันเป็นโชคดีที่ มันเป็นโชคที่บังเอิญเจอคุณ realpeach แล้วก็ทำคอนเทนต์ด้วยกันเว้ย
อือฮึ
มันทำให้แบบช่องเขาแบบโดน boost อ่ะแล้วก็ เหมือนความสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันเบนที่มาพวกเขามากขึ้นแล้วมันก็ทำให้แบบช่องเขาโตโตโคตรไวเลยแล้วผมคิดว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ฝีมือดีคนนึงนะ
เฮ้ยจริงปะจ๊ะ
จริงการเรียบเรียงคอนเทนต์
เดี๋ยวยื่นกันให้ใต้โต๊ะนะ
อะไรยื่นกันอีกแล้ว
อืมอีกเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
<laughs> ผมเริ่มจากการพากย์การ์ตูนนอกจากคุณนมสดอ่ะผมพากย์การ์ตูนมาเยอะนะเป็นร้อยเรื่องอ่ะทุกคนผมเริ่มด้วยการ์ตูนก็จบด้วยการ์ตูนเหมือนกันครับช่องที่ผมได้ทำการมาแบบ สร้างมาประมาณ 3-4 ปีเนี่ยผมได้ทำการปิดไปแล้วก็ได้แยกทางกับเพื่อนๆที่ได้ทำกันมานะครับมันเป็นช่วงที่แบบดิ่งอ่ะดิ่งไปหมดเลยอ่ะผมแทบอยากจะเลิกทำไปเลยเว้ย จนอะไรวะจนช่วงนั้นแบบปรึกษาคุณนมสดด้วยว่าจะทำยังไงดี
แล้วผมตอบไปว่าอะไรวะ
คุณเอ้ยคุณจะช่วย
จริงดิ
ผมใช่ผมบอกผมจะเริ่มจากศูนย์ใหม่หมดเลย
โอ้ รู้สึกเสียใจว่ะนะเปลี่ยนใจตอนนี้ทันปะวะ
อะไรวะเปลี่ยนใจ <laughs> เสียใจที่จะช่วยเหรอ
<laughs>
โอ้โห แต่ผมมีคติที่ว่าแบบคนแพ้คือคนที่ไม่ยอมต่อสู้เว้ย
คนแพ้คือคนที่ไม่ชนะ
ใช่คนแพ้คือคนที่ไม่ชนะคนตายคือคนที่ถูกฆ่า
อ๋อ <chuckles> โอเคต่อต่อต่อ
ผมกลับมาทำใหม่คิดคอนเทนต์ใหม่ลองเล่าลองตัดเกมทำเองวาดเองลองจ้างคนอื่น ลองทุกอย่างที่คิดว่าตัวเองจะทำได้ ผมอ่ะเป็นคนที่วาดไม่ได้เรื่องเลยอ่ะแบบวาดห่วยมากจนมันเข้าตาจนสุดๆไว้ทุกคนเพราะว่าผมติดนิสัยเคยชินแบบจ้างจ้างมีเงินก็จ้างจ้างโดยไม่ได้ทำเองมาโดยตลอด แล้วทีเนี้ยพอมันถึงแบบเวลาที่ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะไม่มีตังค์เลยนะตอนนั้นอ่ะต้องมาวาดเองพากย์เองเขียนบทเองอ่ะเมื่อก่อนอ่ะผมจะแค่เอาการ์ตูนเข้ามาอย่างคุณนมสดอย่างเงี้ยแล้วก็มาตัดภาพไดคัดภาพดัดเสียงตัดเสียง animate ขยับรูปใส่เพลงเท่านี้ก็ได้คลิปแล้วเว้ย
คอนเทนต์
ก็ได้คอนเทนต์ได้คลิปแล้วแต่พอต้องมาทำเองแบบ 100% มันเป็นงานช้างโคตรๆคิดบทเองวาดเองพากย์เองนั่นแหละทำให้ผมแบบโอ้โห พวกคุณนมแม่งทำกันได้ยังไงวะตอนนั้นอะไรอย่างนี้เลย
อือฮึ
คือก่อนหน้านี้ช่องผมที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย จะมีเพื่อนที่ช่วยกันอยู่2คนเนี่ยแหละที่ผมไม่อยากเล่าเพราะไม่อยากเอาอดีตขึ้นมาขุดอยากจะเล่าเกี่ยวกับช่วงที่มีคุณมากกว่า
อุ๊ย
หุย
แล้วช่วงนี้ไม่มีแล้วเหรอ
ช่วงนี้ก็มีอยู่ไง
ผมก็ยังมีคุณในใจเสมอนะ
เยี่ยมไปเลยวะ
<chuckles>
ในช่วงปี 2020 จนถึง 2021 ที่หยุดทำนะครับ ที่หยุดทำไปไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเวลาเว้ย ผมท้อแล้วก็ผมไม่อยากทำแล้ว ผมอยากทำอย่างอื่นนะครับ ผมกลัวด้วย เพราะว่าช่องนี้แบบเอามาจากเพื่อนอะ กลัวโดนด่า กลัวเขาแบบ กลัวทีมงานเก่าไม่ชอบเอาไปคุยลับหลังอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็มาคิดได้เว้ย แม่งไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นหรอก เขาก็มีชีวิตของเขาอะเขาด่าเราแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็เลิกด่าเราแล้ว ที่เขากำลังด่าเราอยู่ตอนเนี้ยเพราะเขาสนใจเราอยู่เว้ย
ใช่
เพราะมันไปแบบ ไปขวางเส้นลายชีวิตเขาอะไรพอดี เขาด่าให้มันพ้นๆไปอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วพอเอาเข้าจริงผมก็รู้สึกว่าไม่มีใครสนใจผมขนาดนั้นเลยอะ
อือฮึ
ด่าเสร็จเขาก็ต้องกลับไปทำงานของตัวเอง ไปใช้ชีวิตต่อนะครับ
ใช่
แล้วทำไมผมต้องไปกลัวนู่นกลัวนี่ด้วยอะผมก็เลยเลือกที่จะทำไปเลยเว้ยโดนด่าช่างมันนะฮะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะลบช่อง ComicOnsen ทิ้งไป เพื่อแบบไถ่โทษอะไรสักอย่าง จริงๆมันไม่สมควรเป็นของผมอยู่แล้วช่องนั้นอะ เพราะว่าผลงานที่มันเกิดขึ้นก็มาจากนักเขียนหลายท่าน ถึงเขาจะบอกว่าชอบมาก อ่ะ คุณชอบปะ
ก็ชอบอยู่แล้วก็อิจฉาด้วย
ทั้งชอบทั้งอิจฉา ผมเข้าใจความรู้สึกไว้ว่า โดนผลงานเอาไปหากินต่อเนี่ย เหมือนคลิป reaction นะคุณ
อ่า
แม่งเอาผลงานเราไป reaction แล้วมันได้ตังค์อะ อารมณ์ประมาณนั้นอะแต่แค่ไอ้ของผมก็คือเอาไปแล้วเอาไปดัดแปลงให้มันมีภาพมีเสียงไง
ใช่ อ่าฮะ
เขาก็เลยแบบจะรู้สึกดีก็รู้สึกดี จะรู้สึกแย่ก็รู้สึกแย่ มันประมาณอะไรวะ เรียกว่าเซ็งเซ็งเหรอ อิจฉานิดนึง
ก็ประมาณนั้นแหละแบบเออกูอิจฉาแหละเอ้าแต่จะไปทำอะไรได้วะก็มันช่วยไม่ได้ก็มันไปแล้ว
มันไปแล้ว
ผมก็มีได้ประโยชน์อย่างก็คือแบบมันก็ช่วยเป็นการโปรโมทด้วยแหละแต่ว่าเอาตรงๆนะมันทุกคนคิดว่ามันเป็นผลงานของคุณด้วยซ้ำตอนนั้นนะ
ใช่
เพราะว่าผมพี่ทำอันนี้ด้วยเหรอครับนึกว่าทำแต่ YouTube คือตอนนั้นผมแบบหึ
ช็อกอ่ะ
กูเคยทำ YouTube ด้วยเหรอตอนนั้นคือยังไม่ได้ทำเลยนะ
อ่า
แล้วแบบขนาดโดนก๊อปมุกอ่ะขนาดโดนก๊อปไอ้รูปอ่ะไม่งยังก๊อปมาจาก YouTube อ่ะคือแบบคือถ้ามึงก๊อปของกูเนี่ยกูก็โกรธแล้วแต่มึงก๊อปของกูในที่ YouTube ที่เอาของกูไปพากย์กูโกรธแบบ double โกรธอ่ะตอนนั้นคือแบบ มึงก๊อปมึงก็ก๊อปจากต้นฉบับดีวะไอชิบหายแม่งภาพแม่งแบบว้า สุดแก่
เออ
เข้าใจวะคุณเข้าใจวะที่ผมพูดอ่ะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออประมาณนั้นแหละ
แต่ก็ผ่านมาแล้วนะฮะ หลายปีละ
อือฮึ
ใช่ อันนี้ก็มีส่วน มีคนทักผมหลายคนเหมือนกันว่า พี่ทีนไม่ทำมุกนี้อร่อยดีหว่าแล้วหรอ แล้วก็มีคนเข้าใจผิดว่าผมมันเป็นคนวาด ผมเป็นคนวาดคนอะไรหมดเลย ทำเองหมดเลย
เจ๋งว่ะทีน
<laughs> ผมก็แบบงงเว้ย เฮ้ยอะไรวะ ที่เราให้เครดิตที่เราให้อะไรอย่างงี้ไม่เคยอ่านไม่เคยฟังเลยเหรอ
อืม
หรือดูแป๊บเดียวก็ปิดคลิปอะไรเงี้ย เขาน่าจะข้ามช่วงให้เครดิตไปผมว่า
ใช่
น่าไม่สน
ข้ามไปแล้ว จีจี
เครดิตมาปุ๊บก็ปิดไปเลย
จริง
แต่ช่วยไม่ได้นั่น
คืออะไรไม่รู้กูปิดแล้ว
เขาอาจจะไม่สนใจเอง ก็บอกแล้วเหรอ ขอบคุณภาพจากนมสดแกลเลอรี่ด้วยนะครับ
จริง
คิดว่าเพจเป็นของผมนะมั้งเนี่ย
แต่เอาตรงๆตอนนี้ถ้าเอาไปพากย์อีกผมก็ไม่ได้อะไรแล้วนะเพราะว่าเอาอย่างที่บอกว่าผม ไม่ได้รายได้อะไรจากมันเลยเพราะฉะนั้น แถมตอนนี้ผมก็มีงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็เลยแบบไม่ได้แคร์อะไรแล้วถ้าตอนนี้จะเอาไปพากย์อีกผมก็ ไม่คงไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ
อืม
จริงได้นะ บอกไว้ก่อนแต่ว่าทีมทำงานคนเดียวก็คงไม่ค่อยมีคนช่วยพากย์มั้ง
ผมเอาจริงๆนะตอนนั้นน่ะคิดไว้ว่าคือเต้มันทักมันทวงไว้ว่าทีนไม่เอาไปพากย์เลยทีนทีน
<chuckles>
<laughs> ทีนไม่เอาไปพากย์เหรอมุกเยอะแล้วนะทีน
ที น จริงทีนเอาไปพากย์หน่อยเปล่า
แล้วแบบเต้กูลบช่องนั้นทิ้งไปแล้ว <laughs> ผมลบช่องนั้นทิ้งไปแล้วผมไม่อยากยุ่งอะไรเกี่ยวกับ motion comic แล้วอ่ะคือแม่งรู้สึกแย่นะเว้ยกับการที่แบบรู้ทั้งรู้ว่ามันผิดแต่ก็ทำทั้งนั้นมันก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นหรอกแต่เราก็รู้สึกแบบผิดในใจอ่ะ
อือฮึ
เออ ถ้าเกิดทำเป็นโมเดลธุรกิจก็คือแบบผมเอามาพากย์นะ ผมให้เซ็นสัญญากับนมสดเพราะตอนนี้ผมมีสัญญาด้วยที่เอาการ์ตูนคนอื่นมาพากย์ลองดูละเรื่องนึงก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์กันอะไรอย่างเงี้ยตามจำนวนคลิปที่ได้โดยมีขั้นตึ๊บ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 ว่าไปถ้าเอานมสดมาพากย์อีกอะก็คือนั่นแหละมันก็ต้องเริ่มจากตอนที่1อะเพราะว่า1ถึง0มัน1ถึงตอนล่าสุดมันไปหมดแล้วจะอยู่มาทำล่าสุดมันก็แปลกไง
อ่าฮะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไปงั้นเริ่มจากตอนที่หนึ่งกัน
เอ้ยคิดจะทำอยู่แต่ว่าพอมาทำจริงๆแล้วแบบมันเหนื่อยอะคือเข้าใจปะมันเป็นงานที่รู้สึกทำแล้วเหนื่อยทำแล้วไม่อยากทำอะแค่นี้ผมก็รู้แล้วเว้ยว่านี่คือไม่ใช่ที่ของฉันแล้วอะ
อ้าวโอเค อ่าเข้าใจ อ่าฮะอ่า อ่าก็ใช่นะ
motion comic มันคงไม่ใช่ที่ของผมอีกแล้วอะผมก็เลยไปช่างมันแล้วกันไม่ทำเพราะว่าตอนนี้มีช่องอื่นเอาไปทำเยอะแยะ
ไม่ได้ตามเลยผมอะเมื่อก่อนนี่ตามทุกช่องเลยนะ
ผมก็ไม่ ได้ตามเลยเดี๋ยวนี้ด้วยความที่เราอ่ะก่อนที่จะมาดังก็จะโดนกันทักก่อนตลอดว่าทีน อย่าเปลี่ยนไปนะพอเขาเห็นแววแล้วว่าทีนแม่งดังแน่ๆอะไรเงี้ย
อืม
รุ่นพี่ในวงการตอนนั้นก็เลยทักว่าทีนถ้าเกิดทีนดังมากๆทีนอย่าเปลี่ยนไปนะอย่าให้เป็นอย่างนี้ตลอดแต่ว่า
อ่าฮะ
ผมแม่งเปลี่ยนว่ะ
อ่าฮะ
ผมแม่งโคตรเปลี่ยนเลยอะเมื่อก่อนแบบใครทักเพจมานะหรือใครทักผมมาผมจะดีใจมากๆเว้ยถึงเขาจะส่งสติกเกอร์โง่ๆมา
อ่า
ผม
<chuckles>
คุยเลยอะ
อ่า
เอ้ย ขอบคุณครับที่ให้กำลังใจชื่ออะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแต่พอมาเป็นตอนเนี้ยแม่งแบบใครทักแบบนั้นมาผมเมินเลยอ่ะผมไม่คิดจะอ่านด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ไม่เมินไม่ได้หรอกนะ
มันเยอะไป
ทักมา100คนจะให้สนใจทั้ง100คนมันก็ไม่ไหวหรอก
ใช่ มันเรียกว่าเปลี่ยนไปได้ไหมนะมันเรียกว่าแบบนั่นแหละพูดไม่ถูกแต่ว่า
พูดว่าเหนื่อยก็ได้มั้ง
พูดว่าเหนื่อยอ่ะ <laughs> เราเหนื่อยจากงานอยู่แล้วต้องมาไอ้นี่คนอีกอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเต้ตอนนี้เต้มันตอบทุกคนเลยนะ
เออ เต้ตอบดีเอ้ยแต่เต้เริ่มไม่ตอบแล้วนะ
เต้เริ่มไปแล้วใช่ไหม
ช่วงเดือนเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพี่เข้าไปอ่านทีไรแบบเอ้ย แชทนี้ยังไม่ได้อ่านเลยนี่เต้ไม่อ่านเหรอเต้ก็บอกเขาทักอย่างนั้นมาพี่จะตอบอะไรพี่เอ้ยเต้มันเริ่มเติบโตแล้ววะมันเริ่มจบแล้ว
<laughs> เต้เริ่มตัว
ผมพูดเลยนะว่าใครก็ตามที่มาทำงานแนวเนี้ยต้องเป็นแบบนี้กันทุกคนนั่นแหละก็คือแม่งเหนื่อยเว้ย
อืม
เหนื่อยที่จะตอบแชททุกคนอ่ะมันทำไม่ได้หรอกฮะ
ใช่แล้วจะมีคนมาเรียกร้องความสนใจเราเยอะ
อืม
แล้วก็จะมีคนที่แบบเข้ามาเพราะอยากหาประโยชน์จากเราเยอะผมแบนเลยนะใครที่อยากมาหาประโยชน์กับผมอะ
อือหือ
มีรุ่นน้องคนหนึ่งมั้งแม่งแบบ
เฮ้ยอย่างงี้คุณต้องโดนผมแบนแล้วมั้งเนี่ย
จริง
<giggles>
<laughs> ก็ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่วะ
<laughs> ตอนนั้นผมไม่ได้สักหน่อย
เออวะไปแบน
ตอนเนี้ยได้แล้วครับ
อุ้ยเขินแล้ววะคุณนมแบบตอนที่เผลอๆอยู่ก็จะชอบพูดถ้าตอนนั้น
พูดอะไร
ถ้าตอนนั้นไม่ได้ทีนนะ เนี่ยถ้าตอนนั้นไม่ได้คุณนิวนะเนี่ยถ้าไม่ได้เต้นะ
<chuckles> ใช่เอาตรงนะผมว่าผมโชคดีหลายเรื่องมากนะที่แบบมีรอบตัวมีแต่เพื่อนเก่งๆอะ
อืม
มีแต่เพื่อนที่แบบมีความรู้อะซึ่งผม ไม่รู้นะคือตอนเนี้ยสมมุติช่องโดน hack ปุ้งต้องสร้างรหัสใหม่ต้องแบบสร้างยูทูบใหม่อะ
อืม
ผมก็ทำไม่เป็นผมก็ต้องให้ทีมช่วยอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าผมทำไม่เป็นสักอย่างผมทำเป็นแค่ตัดต่อวาดรูปแต่ผมทำเป็นแค่นี้เลย
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือผม entertain เป็น
เป็นแบบนักแสดง
ก็ประมาณนั้นมั้งคือเวลาเราอยู่หน้ากล้องกับหลังกล้องอะมันก็จะ เราก็จะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งอะเข้าใจใช่ไหมคือผมก็จะโวยวายขึ้นแบบพูดเสียงดังมากขึ้นแต่เวลาผมอยู่หลังกล้องผมก็เออเป็นไงบ้างทีมเออทีมแม่งโคตรกากเต้แม่งหลอนอะไรเงี้ย
ถ้าเข้าใจ อะไรวะ
ใช่อย่างเงี้ยแต่เวลาอยู่หน้ากล้องจะแบบเต้หลอนหลอนหลอนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบคนละคน
เฮ้ย ตอนเขาหลังกล้องเขา nice มากเลยนะคุณนมอ่ะ
อะฮะ
เอาไปเล่นไปอยู่ไลฟ์สดนี่ด่าเพื่อนด่าชิบหายไปวอดอ่ะ
<chuckles>
แต่หลังกล้องเนี่ยก็ด่าตอนเล่นเกมมาด่าแต่ถ้าเกิดช่วงจะดีเขาก็แสนดีไปเลยอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยจริงเหรอ
เออคุณแม่งจะชอบแคร์คนมากๆเว้ยตอนคนเริ่มแบบมีอารมณ์น้อยๆคุณก็จะแคร์เลย
อ๋อ
อย่างวันนั้นที่ผมบ่นๆว่าแบบเออผมผิดเองแหละอะไรอย่างเงี้ยที่เล่นแอลแล้วผม โยนอ่ะเออคุณก็แบบเอ้ยไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วเออหยุดพูดหยุดพูด
ก็ตอนนั้นผมเห็นคุณว่าแบบอ้าวชิบหายแล้ว <chuckles> อาจจะพูดเกินไปหน่อย มั้งตอนนั้นคือตอนนั้นผมแบบบ่นคุณไงว่าแบบเออแม่ง
เออ
<tsk> ขากว่ะแม่งไม่ดีว่ะอย่างงี้งี้แล้วผมพอคุณพูดอย่างนั้นผมก็แบบอ้าวชิบหายแล้วไงพูดเกินไปสินะก่อนหน้านี้ก็เลยแบบเออไม่เป็นไรทีมตอนนี้ไม่พูดแล้วแล้วก็ขอโทษเอาโทษรัวๆ
ซึมเลยอะ
แล้วต่อจากนั้นผมก็ไม่พูดแล้วเว้ย
ซึมเลย
<chuckles> มันก็ต้องมีมารยาทในอันนี้เหมือนกันนะเว้ยคือแบบเราบางทีเราก็ไม่รู้ว่าอีกฝั่งเขาแบบรับเราได้แค่ไหน
เออ ใช่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะผมจะไม่พูดเลยนะถ้าเกิดผมรู้สึกไม่ดีอ่ะผมจะเก็บไว้กับผมคนเดียว
อา
แต่ว่าผมเรียนรู้มาเว้ยจากการแบบอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเราควรบอกอ่ะแบบกูไม่โอเคตรงนี้ว่ะควรบอกไปเลยอ่ะ
อะฮะ
ไม่งั้นแบบเราจะไม่โอเคต่อไปเรื่อยๆมันสะสมสะสมอ่ะจนบางทีพวกเราแบบผิดใจกันไปเลยอะเหมือนอย่างกรณีเพื่อนผมอย่างเงี้ยเขาผิดใจกับผมเยอะมากแต่เขาไม่เคยบอกผมเลยเพราะเขากลัวเว้ย
อือฮึ ใช่ อา
ผมแม่งเป็นหัวหน้าที่แบบสั่งอะไรต้องได้อะ ไม่ค่อยเห็นใจลูก
แย่ว่ะ
ไม่ค่อยเห็นใจลูกทีมเท่าไหร่จนเนี่ยผมก็ปรับตัวแล้วไง
ทีมแม่งแย่ว่ะ report เลยครับ
<laughs> ปรับตัวแล้วนะ
<giggles>
แต่ตอนนั้นอยาก report ตัวเองจริง ย้อนไปก็ด่าไอ้แย่ไอ้เวน
เฮ้ย คุณ
<laughs> จะด่าตัวเองแกจุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่า อย่ากลัวการผิดพลาดแล้วก็บอกว่าทุกคนน่ะสามารถผิดพลาดได้เราแต่ก็ไม่ควรด่าตัวเองในอดีตอย่างนั้นนะผมพูดมุกๆเฉยๆเราควรขอบคุณเขานะที่แบบแม่งทำตัวอย่างนั้นนะแม่งทำตัวแย่ๆอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ทำตัวแย่ๆวันนั้นน่ะในวันนี้เราจะไม่เข้าใจเลยเว้ยว่าสิ่งที่มันแย่คืออะไรสิ่งที่มันถูกต้องคืออะไรสิ่งที่มันดีคืออะไรเราไม่รู้เลยเว้ย
เช่นแบบไม่ทำการบ้านวันนั้นจนติดโซนติดรอแล้ววันนี้ก็ต้องมานั่งแก้ในสิ่งที่ทำที่ไม่ทำการบ้านในอดีต
ใช่แล้วก็จะเข้าใจว่า
เราต้องขอบคุณวันนั้นด้วยเหรอบอกดิ
ต้องขอบคุณดิเพราะว่ามันก็ทำให้เราเข้าใจว่าถ้าเกิดเราทำมันก็ได้เว้นอันนี้แล้วแต่คนด้วย
ขอบคุณ <chuckles>
เพราะผมไม่เคยติดศูนย์ติดรอเลยตั้งแต่
โอ้ติดตลอด
ผมเคยติดตัวเดียวอะบ้านแตก
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะผมเด็กเรียนมากเว้ยผมเด็กเก่งอะ
ผมติดไป11ตัว
<laughs> เกิน
จริงๆแล้วแบบ คือจะให้ขอบคุณตัวเองในวันนั้นได้ไงคือแบบชิบหายฟาร์มมึงทำอะไรลงไปวะเนี่ย
ไม่รู้ดิโดนสอนให้มาขอบคุณอะ
เชื่อในแบบคุณนั่นแหละดีแล้ว
ทุกอย่างในชีวิตมันคือประสบการณ์เว้ยไม่ว่ามันจะดีหรือแย่แค่เราเปิดใจกับมันก้าวผ่านมันไปเรื่อยๆใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคิดมากอะผมชอบวิถีแนวคิดแบบคุณนมสดกับเต้มากเลยนะไม่คิดอะไรเลยเว้ยวันๆอะมันดูแย่ไปหน่อยเอาเป็นว่าเขาไม่ได้คิดมากอะสองคนเนี้ย
อ่าฮะ
จะทำก็ทำแบบง่ายๆแต่มันได้ผลดีมากเลยนะอย่างที่เขาทำคลิปอะรู้ปะที่คลิปทุกวันนี้ผมยอดวิวคนพุ่งสูงขนาดนี้เพราะคุณเลยนะ
อ่าฮะ จริงเหรอ
จริงไปนั่งคุณพูดวันนั้นอะแบบวิธีพูด วิธีแบบว่าคนดูจะเข้ามาดูอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อื
ผมก็รับฟังคุณไว้แล้วผมก็ลองมาปรับใช้ดูแล้วแบบวะมันใช่วะอะไรเงี้ย
ม ใส่ทีนต้องโดนเก็บค่าลิขสิทธิ์อะ
จริงต้องโดนสักที
<giggles>
<laughs> ต้องแม่งแบบต้องขอบคุณทุกอย่างจริงๆอะที่ผ่านมาในอดีตจนมีทุกวันเนี้ยไม่งั้นก็จะไม่รู้เลยว่า มันมีค่าขนาดไหนเว้ย เพราะงั้นก็จะไม่เสียดายเลย ก็เสียดายอยู่แหละแต่ว่าไม่นึกเสียใจเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วคุณโนมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ที่ผ่านมาไหม
คือ ประสบการณ์ของผมนะที่ผ่านมาก็คือ
ใช่ใช่
ทีมแม่งเด็ดว่ะ
เยี่ยมไปเลยวะขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันครับขอบคุณครับไปเจอกัน
เจอกัน
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เจอกันครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาสู่แชร์ประสบการณ์เจอกันครับ
เจอกันครับ
เจอกัน
เงียบไปเลยวะ
เจอกัน
ปิดแล้วเนี่ยเจอกัน
อ้าว ยังอีก
<laughs> ผมเคยอยากเรียกคุณว่าพี่ฟาร์มแล้วนะ
อุ๊ยเขินจุง
จริงแบบพยายามแล้วอะวันนั้นจะเรียกคุณพี่ฟาร์มพี่ฟาร์มทั้งวันเลยแต่ก็ติดเรียกคุณอยู่ดิ
น้องทีน
ไม่ชินหูเลยวะ
น้องทีนครับ
ว่าไงครับพี่ฟาร์ม
น้องทีนเรียกพี่สิลูกอ้าวเรียกพี่สิน้อง
เรียกพี่สิลูก <laughs> เป็นลูกแล้ว
<laughs> เรียกพี่สิน้อง
พี่ฟาร์มทำไมต้องเสียงหวานด้วยวะ
น้องทีน
พี่ฟาร์ม
ทำไมอะไม่เคยพูดกับเด็กเหรอ
ผมไม่ได้เด็กขนาดนั้นปะห่างกี่ปีเอง
นี่ น้องทีนเด็กจะตายมาให้ลูบหัวสิ
ห่างกัน ไม่ได้เด็กขนาดนั้น
น้องทีนอย่าดื้อสิ แล้ว
ไม่
พี่ตีนะพี่ตีนะ
ไม่
ตีนะลูกเอ้ยตี
เรียกตีแล้วลูก
พี่ตีนะน้อง
หล่อนรู้ชิปหรือมันจะลองเปลี่ยนดูวะพี่ฟาร์มพี่ฟาร์ม
หอน
พี่ฟาร์ม <laughs> ทำไมผม cringe ล่ะ มันเป็นเรื่องปกติมันคนปกติไม่ใช่เหรอ
คริส นั่นสินะ
เพราะว่าคุณอายุเยอะกว่าผมนะเว้ยเข้าปีที่10จะเรียกไอ้ละ
ให้อะไร
<laughs> ไอ้ฟาร์ม
<giggles>
<laughs>
เจอหน้าก็ตีรูปหน้าเลย
เออ